ได้ป่วยเป็นโรคธาลัสซีเมียตั้งแต่กำเนิดจะเป็นไข้บ่อย แล้วก็ตับโตม้ามโต ระบบอาหารเนี่ยไม่ย่อย ชื่อชัญญาตรงเที่ยง ตัวไมค์เนี่ยได้ป่วยเป็นโรคธาลัสซีเมียตั้งแต่กำเนิด แล้วก็มีอาการของโรคเนี่ยจะเป็นไข้บ่อย แล้วก็ มีตับโตม้ามโต ระบบอาหารเนี่ยไม่ย่อย ซึ่งตอนที่เวลาไมค์ป่วยเนี่ยไมค์จะมีไข้สูงอยู่ตลอดเวลา แล้วไมค์ต้องคอยให้เลือดเป็นประจำ หลังจากที่คุณแม่ได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์เซอร์มิปินนะคะ ก็ได้นำมาให้ไมค์เนี่ยทดลองทาน พอทานแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าร่างกายของเราอ่ะดีขึ้นเรื่อยๆ แข็งแรงขึ้น ตัวที่เราซีดเหลืองเนี่ยมันดูมีชีวิตชีวามากขึ้น อาการที่เราไม่มีแรงคอยนอนอยู่ ตามโซฟาหรือตามอะไรไปไหนเนี่ยเราจะเพลียอยู่ตลอด เราก็มีแรงลุกขึ้นมา สามารถออกไปวิ่งเล่นเหมือนกับเด็กคนอื่นได้ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยไมค์จะต้องคอยนอนอยู่ตลอดเวลา คือไม่มีแรง แต่หลังจากที่เราได้ทานตัวนี้เนี่ย ไม่ว่าจะอาการภูมิแพ้ หรือเวลาเราเป็นไข้หนักจนที่เราต้องเข้าโรงพยาบาล ต้องคอยให้เม็ดเลือด ต้องคอยเติมเลือดอยู่ตลอดเนี่ย เราก็สามารถที่จะฟื้นตัวได้เร็วขึ้น แต่หลังจากที่เราทานตัวนี้มาตลอด มาเรื่อยๆเรื่อยๆจนปัจจุบันเนี่ยไมค์อายุ 23 ปีแล้วเนี่ย ไมค์ไม่เคยได้เข้าโรงพยาบาลเลย แล้วก็ไม่ต้องให้เลือด สามารถใช้ชีวิตได้ปกติเหมือนกับคนทั่วไป ซึ่งหลายคนก็จะไม่ทราบว่าไมค์ป่วยเป็นโรคธาลัสซีเมีย อีกนะคะ สิ่งที่ไมค์ได้เนี่ยคือหนึ่งสุขภาพเราดีขึ้นแข็งแรงขึ้น ไม่จำเป็นจะต้องให้เลือด เหมือนทุกครั้ง ซึ่ง เวลาที่เราป่วยเราเป็นไข้เนี่ยเราสามารถฟื้นตัวได้เร็ว กว่าปกติ ซึ่งโรคธาลัสซีเมียนะคะ เป็นโรคทางพันธุกรรมไม่สามารถที่จะรักษาหายได้ แต่เราสามารถ ฟื้นฟูสุขภาพร่างกายด้วยสารอาหารบำบัดเซอร์มิปิน ที่ทำให้เรามีสุขภาพที่ดีขึ้นแข็งแรงขึ้นใช้ชีวิตได้อย่างคนปกติทั่วไป